เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ 7 มีนาคม 2567 คณะสงฆ์จังหวัดนครพนม นำโดยพระเดชพระคุณพระราชสิริวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดนครพนม รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนม พระเดชพระคุณพระศรีวิสุทธิเมธี รูปที่ 1 รูปที่ 2 พระมหาสมัคร ปริปุณโณ รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนม เจ้าอาวาสวัดธาตุประสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอนาว่า พระครูกิตติสุตานุยุต เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุ รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนม แล้วก็คณะสงฆ์ 6 จังหวัด ในเขตภาค 10 มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมราชานุวัตร แล้วก็เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธร แล้วก็ศรีสะเกษ พร้อมกันสอบบาลีสนามหลวง เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 วันนี้เป็นวันสุดท้าย คณะสงฆ์อำเภอธาตุพนม หลวงพ่อพระครูสุวิมลธรรมสถิต เจ้าคณะอำเภอธาตุพนม พร้อมเจ้าคณะตำบล 13 ตำบล ในเขตอำเภอธาตุพนม วันนี้เป็นวาระของตำบลดอนนางหงส์เขต 1 ดอนนางหงส์เขต 2 แล้วก็นาถ่อน ดอนนางหงส์เขต 1 พระครูสุตวรวัฒน์ เจ้าคณะตำบลดอนนางหงส์เขต 1 พร้อมด้วยอารามและศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ดอนนางหง เขต2พระสมุมานัส ด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลดอนนางหงเขต2พร้อมด้วยอาราม ในเขต ตำบลดอนนางหงเขต2พระครูอมร ธรรมานุยุทธ เจ้าคณะตำบลนาถ่อน พร้อมด้วยอารามและศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทั้ง3ตำบลเป็นเจ้าภาพสนับสนุนนำภัตตาหารมาถวายคณะสงฆ์สอบบาลีสนามหลวงที่วัดพระธาตุพนมโรงเรียนปริยัติธรรมสามัญศึกษาวัดพระธาตุพนมติดตามศาสนกิจคณะสงฆ์3ตำบลโดยมีพระครูสุตตเจติยานุรักษ์มาตลอด3วันเลยดูแลความเรียบร้อย สาธุ ที่จะได้เด้อผมมีเสียงเด้อ
เสียงเพลงไหน
จะให้อยู่ใครจะเป็น
ไปใส่แล้ว เอาแม่ 9 6 5 4 7 5
เอาหน่อยเอาหน่อยล่มเอาหน่อย ได้
เป็นเสียงไหน
ประมาณเท่านี้ละ เอาใจใส่กันเด้อครับ
เอามาใส่กันนี่ค่ะร่วมกันเลยค่ะเลยค่ะไม่มั่นอะไรใส่กันอยู่ ได้กินปลาค่ะถ้าถือแยกออกมาได้ดีมาก
ช่วยกัน
แยกได้ ก็แยกปลาออกมาให้มันได้ที่
ถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระราชสิริวัฒน์ เจ้าคณะจังหวัดนครพนม ถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโสภณ เจ้าวาดวัดพระธาตุพนม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค10หลวงพ่อพระครูสุวิมลธรรมสถิต เจ้าคณะ อำเภอธาตุพนม เจ้าคณะตำบลทั้ง13ตำบล มีพระครูสุตตเจติยานุรักษ์เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต1ได้สิว่าที่เราบอกว่าสักวัน พี่เจ้าหน้าที่มันอยู่ ไปโฆษณาสักวันก็จะ ถ้าจะไกล พระครู สุธรรมเจติยาภรณ์ เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต2พระมหาเสรีโพธิวังโสเจ้าคณะตำบลพระกาทุ่ง พระครูถาวร ปุญญโชติเจ้าคณะตำบล แสนพัน พระครูอมรธรรมานุยุตเจ้าคณะตำบลนาถ่อน
พระสมุมานัสฉายาอย่างไร
อัคคปัญโยครับ
ฮะ
อัคคปัญโยครับ
อาคา
อัคคปัญโยด็อกเตอร์
อาคาปัญโยด็อกเตอร์เลยเจ้าคณะตำบลดอนนางหงส์เขต2
มาที่ท้ายลงเลย
พระครู สุตตวรวัฒน์เจ้าคณะตำบลดอนหงส์เขต1พระครู
ปวดแขนแล้ว เกียร์กัน
ปิยะพนมคุณ
แปะลูกไหมแปะ
เจ้าคณะตำบลโพนแพง
ถ้าสุจิตจะไปไหน
พระอาจารย์ หลวงพ่อมหาสังสังฆยโน เจ้าคณะตำบลน้ำกันเขต1พระมหาดนัยญาณทัสสีเจ้าคณะตำบลน้ำกันเขต2
แปะลงแม่ มาไล่เลยดิ
เจ้าที่การ พิษณุ มณีวังโสเจ้าคณะตำบลเมา พระครูสันติโกวันธรรมเจ้าคณะตำบลฝั่งแดง พระครูรัตนธรรมนาถเจ้าคณะ ตำบลนานา
โลละห้า
ทั้งหมด13ทั้งหมด13
ผมบ่ได้มีหน้าที่อยู่ดีครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นมา ครับครับครับ
ครับเจ้า ทั้งหมด13ตำบลในเขตอำเภอธาตุพนมวันนี้เป็นวาระของตำบลนองหงเขต1เขต2เขต1พระผู้สุตตวรวัฒน์เด้อเขต2พระอาจารย์สมุมานะ อัคคปัญโยด็อกเตอร์ได้รอได้ ดอนนางหงเขต2อาจารย์สุกิมังคาไว้นั้นไงล่ะ โอ้ไอ้ดินเอารับแล้วจับติดโตด้วยเด้อไอ้ติดโตเด้อ ไอ้ซ่อมได้ว่าเขาพูดทางโตได้เด้อเบิกไปเบิกไป แล้วก็เจ้าคณะตำบลนาครเมื่อนี้พระครูอมรธรรมนุโย พร้อมด้วยวัดว่าอารามในเขตเป็นดูแลญาติโยมก็3ตำบลเมื่อนี้เด้อ3ตำบลที่ไรมาเมื่อหันมาถึงมา ตั้งแต่เมื่อวันที่5กูได้
แกะเลย
วันที่5นี่5ตำบล วันที่2นี่5ตำบลวันที่3นี่3ตำบลรวมเป็น
แกะถุงหนึ่ง
1 3ได้โยกเลยบัด
แกะ
เด้อ รวมเป็น1 3 13ตำบลเด้อในเขตอำเภอธาตุพนมเด้อ อ้าวจัดไปครับ จะมาจะเสกก้อน แมงวันบริมีค่าโตงานท่า โตโหเซลเซลว่าเป็นยังไงวะ เดี๋ยวจากนี้เจ้าหน้าที่มันสิมาประหารคนที่ดอก เจ้าหน้าที่เทศบาลเอาผมรู้เทศบาลท่ากับเทศบาลท่าพนมใต้กูได้สิมัน มาประหารแมงวันนี่นะ เขาอยู่ตำบลไหนคนนี้ ฮะ ตำบลพระกลางทุ่งแม่นเหมือนกับนักสลาบอยู่นี่ ผู้ใหญ่บ้านบอก ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอย นายกบริมาบอกสว่างน้ำท่องรับเตือนรับรอง ที่ภารกิจมหาสมพิตะวันท่านบริมาบอก มาอยู่บอก รอการก็ผมมุ่นพยานรอได้สิจารที่หลัง ในเขตอาจารย์มหาเสรีเนาะ มหาเสรีดูแล มือแรกนี่มีตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งนี่ก็พูดอย่างนั้นบอกที่ว่า คือบอกไว้ยาว ไปตามนายกสวัสดิ์เด้อศาสตร์30 พื้นไปเลย เป็นในบทหลายปี นี่พระครูสง่านี่พระครู สุตเจติยานุรักษ์เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง ตั้งแต่วันที่5ไปดอกหาตำบลเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต2พระครูสุธรรมเจติยากรพระครูจังหวัด พระมหาเสรีพุทธิวังโส เจ้าหน้าชุดเจ้า เจ้าคณะตำบลพระกลางทุ่ง แล้วก็ ไปอีกแล้ว หาตำบลพระครูรัตนธรรมนาถ เจ้าคณะตำบลนานา เจ้าที่การพิษณุพุทธิวังโสเจ้าคณะตำบลขุเมา วันที่5ที่ผ่านมา หาตำบล ส่วนหมู่บ้านนี่ มี พระครูสันติปวรธรรมเจ้าคณะตำบลฝั่งแดง พระครู ปิยะพนมคุณเจ้าคณะตำบลคนแดง พระครูถาวร ปุญญโชคเจ้าคณะตำบลแสนพัน พระมหาสังสังฆยโนเจ้าคณะตำบล น้ำกำเขตหนึ่ง พระมหาดนัยญาณทัศสีเจ้าคณะตำบลน้ำกำเขต2 5ตำบลหมู่บ้าน ส่วนวันนี้มี3ตำบล มีตำบลนนหงส์เขตหนึ่งพระครูสุตตวรวัฒน์ เจ้าคณะตำบลนนหงส์เขต2พระสมุมนัสอัครปัญโยด็อกเตอร์ แล้วก็พระครูอมรธรรมนุยุทธเจ้าคณะตำบลนาคอน3ตำบลร่วม3มือ13ตำบล ในเขตอำเภอธาตุพนมเลย จือเลยแบบนี้อันนี้ข้อสอบได้นี่ ทำเจ้าเป็นข้อสอบนี่ ในอำเภอธาตุพนมมีจักตำบล เจ้าคณะตำบลก็ซื้อยังสินะเจ้ากระเดาไปที่พระครูบอกไปเลยขีดปั๊บขีดปั๊บเลยเป๊ะเลยอันนี้ข้อสอบได้นี่ พระอาจารย์มหาดรมหาวิเชียรจำเป็นไหมอาจารย์ดรมหาวิเชียรไปเรียนธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์เจ้าของอาณาจักรกุฏิเขียวนี่นี่นี่ นี่เด็ได้กินได้อยากย้อนเพิ่นได้นี่น้ำในไฟพื้นเป็นของเพิ่นได้นี่นาฬิกานาฬิกาเพิ่นมาตั้งให้เพิ่นของเพิ่นได้นี่ ปีหน้าเพิ่นสิมาว่า ตั้งแล้วเชียวลุ่มอ่อยไปได้กลางอากาศอยู่พี่นะ สับหลักอยู่ได้ธรรมดาได้
อยากตะกับผู้เว่าบริจาค
ได้ให้ได้ผู้หญิงเดียวเข้ามา เมนูคือจะมากันได้ก่อน มาเมนูกันเลย เมนูเจ้ามีคือจะมาออกแล้ว
โอ้ย
ว่าขาดเลย
ไม่ยังเลย
ฟักทอง
บางคือไม่บอก
มาคือ
บางคือ ต้มบางคือต้มฟักทองเอา สมทบเข้ามา ดีใจนะ หม้อเบอร์40เลย45ไปเลย
เสือรุ่นแรกเนาะ
มหาวิเชียร
ใช่
บอกครับ พี่น้องบอกไป สายบุญดูแลศาลาซอยกัน พี่น้องก็เห็นมันเนาะ เอาไปเกี่ยวหญ้า ได้หญ้าสมองเห็น มือนี่หน่อยเริ่มผู้เขาสอบหน่อยแต่ว่านี่กับพ่อมีหลายที่เขาหนัก รับเห็นมันได้ที่ไหนหรือไปบุญอะไรครับผมหรือพาไปโรงเรียนครับพาไปโรงเรียนหรือไปโม่ดูเรื่องอะไรกันง่ายเด้ออะไรเด้อ แต่ว่าน้องเรียนตัวได้ มันก็ไม่อย่างเดียวนะ เอาไปสลับ วันที่12บอกกันเด้อวันที่12บอกกันอยู่โรงเรียนเด้อ มาเยอะเลยมาเลยไปไม่มีแต่ พระครูอมรธรรมานโยเจ้าคณะตำบลนาครก็ได้ละ มันมาเปลี่ยน สนับสนุนสอบบาลีสนามหลวงปู่
เอาจับ
1,000 บาทสาธุ ครับผม พระสมุมานัสอคปัญโยด็อกเตอร์ 2,000 บาท
น้ำหน้าเนาะ
เจ้าคณะตำบลนะตำบลดอนนางหงส์เขต2ครับผมเดี๋ยวจะไปถวายเป็นโรงเรียนได้กันหน่อยเด้อ แต่หน่อยต้องวิธีถวายได้เลยนี่หน่อยมากๆหรอ นี่หน่อยเป็นรับของพระราชทานเลย อยู่ศาลาเฉลิมพระเกียรติมาหรอนี่มาหรอ อันนี้คนมานั่งเยอะละ ใช่ นี่คนพามาใหม่นะ ทำพิธีถวาย โยมก็สิไปเรียก สมณีพาเข้ากับสมีเรียก เวลาเท่าไหร่แล้ว เตรียมตัว กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยบูชาดอกไม้บอกตามพระผู้เด้อ อิมินาสการเรนะ ตามพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆ อภิปูชยามะ เอาไว้พระพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เอาโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปจะนำไหว้พระธาตุพนมเด้อเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบ ว่าตามปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เอติมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กาตนะคิริสมิงปัปปะเต มหากัสสเปนะ หาปิตังพุทธปุรัง พระธาตุงศิรสานามามิสุวรรณ ราชตังรัตนังอเนตังพุทธปุรังพระเจติยังอหังวันทามิ สัมภทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเมืองสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง ปวงเสม็ด บุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสตานาคา พญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษา ปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นข้าโอกาสเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกพึ่งลูกเพียรพระบรมธาตุได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพสนับสนุน พระภิกษุสามเณรสอบบาลีสนามหลวงได้นำภัตตาหารมาถวายเพลในวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งสามตำบลมีตำบลดอนนางหงส์เขตหนึ่ง ตำบลโนนนาหงส์เขต2ตำบลนาหอนและพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่มาร่วมสนับสนุนคณะสงฆ์สอบบาลีตลอด3 วันที่วัดพระธาตุพนมแห่งนี้จงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็จะได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเพราะเข็นเวรภัยหายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือน เพราะปีเพราะวันขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หายหายลับดับไปมีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัย มนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จในเร็ววันด้วยเถิด สาธุเตรียมหยาดน้ำ ที่ว่าใช้บ่อยเงินหมด เงินมีหน้าสด เงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งไม่ง่ายหรอก ตั้งใจมาทำบุญขนาดนี้ สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์ มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยานในการทำคุณงามความดี มีพระบรมธาตุพนมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้คณะสงฆ์ทั้ง3ตำบล และทุกตำบลเริ่มตั้งแต่วันที่5วันที่6วันที่7วันนี้วันสุดท้ายพร้อมหน่วยงานข้าราชการทุกภาคส่วนให้การสนับสนุนพระภิกษุสามเณรสอบบาลีสนามหลวงในวันนี้ สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์และสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็ศักดิ์สิทธิ์คือพระบรมธาตุพนมวันนี้พระครูสุตาเจติยานุรักษ์พระครูสง่าเป็นโฆษกนำกล่าวถวายภัตตาหารทั้ง3วันตั้งแต่ต้นจนจบถึงวันสุดท้ายยังกล่าวนัวสวดนัวเหมือนเดิม เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้มีกุศล ดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัวสาธุเป็นไรนวดวะ นวดที่ต้องเข่าสู้เข้ามาเนี่ยนะนวดเหลือเกินเอาละก้อนมา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปก ปติอิจิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะตเมจตุสเปมเรตุสังกปาจันโดปนราโสยถามณิโชติราโส ยถา สพเพติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโก ภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏฏันติอายุวันโนสุขัง อา รังอิเมนะปุญญาคัมเมนะอุปัชฌายะคุณุตระอาจาริโยปการะจะมาตาปิตาจยะตกะปิยมหังสุริโยจันติมาราชาคุณวัตตานาราปิจารมมาลาจาอิลาจตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตามนุสาจมัจจตาเวริกาปิจสัพเพสัตตาสุเกวะโตปุญญาวิปากตานิเมสุขังจติวิทาเตปุติปะปะเตอโวมาตังอิเมนะปุญญากัมเมนะอิเมนะอุเทเสนะจักิปะหังสุรเวเจวะอนุปาทานาเจตานังเยสังกเมหินาธัมมายาวะนิพพานังโตมังมังนาสันตุสัพพทาเยวายสัจจโกภเวภเวโหจุติตังสติปัญญาสันเลโกวิริยปินามานัง พันตุโลกาสังฆาตุจะวิริเยสุเมพุทธาติภาวะโรนาทุตโมนาโทวารุตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมังมังเตโสตมะนุภาเวนะอโรกาสังฆพันตุมา ยุโกภะโตติโรวันนะโกปฏิภาณโกสุภาสตาตาเมตาเวสุขังโสอติกาสติอายุงตตวะพลังวานังสุขันจะปฏิภาณโตติขายุยาสวะโหติยาตยาตุปปัจจติ ติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสสะโสติ ภวันตุเต ข้าวเอ๋ยข้าวสุก ต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่นกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากินชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปีต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาวจึงได้ข้าวจากนามาถึงนี่คนกินข้าวคนคิดดูให้ดีชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลยข้าวทุกอย่างอาหารทุกอย่างอย่าฉันทิ้งว่าเป็นของมีค่าคนจนคนยากมีมากนักหนาสงสารชาวนาหน้าตาดำๆสงสารบรรดาเด็กตาดำๆขอบคุณแม่ครัวช่วยพากันทำข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมอมเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรมนิมนต์พิจารณาฉันครับ นั่งเบิ่งข้าคืออย่างไร